ทรงประทับก่อนเพคะท่านพี่
จ้าเดี๋ยวทับแม่มาเพื่อทับเลย
มั่นกันมานานแล้วไม่เคยเห็นหน้าค่าตาวันนี้เป็นวันแรกที่เราได้พบกันเลยนะท่านพี่ผมฉันถูกอกถูกใจท่านพี่มากๆเลยอยากจะแต่งงานวันนี้ให้รู้เรื่องรู้เรื่องเลยผมฉันไม่อยากรอแล้วเพราะว่าผมฉันรอไม่ไหวผมฉันอยากจะร่วมหอกับท่านพี่
จ้า ใช่ เฮ้ย มึงเนี่ย
ท่านพี่
ลักษณะไม่เคยที่ตอแหลกระดักกระเดิดเลยมึงเนี่ย
พูดอะไรอ่ะตอแหลคืออะไรหรอ
ยังไง หยอกเล่นนั่นแหละรู้อยู่เนี่ยนี่ พี่ เอารักมาฝาก เป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงสามวัย ขอ ฝากหัวใจเอาไว้
นี่เสือกนั่งผิดแขกให้ท้องให้คอแตก
โอ้โห มันยังไงแน่เมืองน้องเนี่ย
เป็นอะไรไปนะพี่คะ
บอกพุงสังกะสีหน่อยนะ
ถ้าอย่างนั้นลองย้ายที่ไหมพี่คะท่านพี่
คงจะไม่เหมาะทำเลอ่ะหมดเลย
อันนี้เหมาะแน่นอนไหมคะท่านพี่
เอ๊ะ ลองดูที่แสกหนีควายพี่ตรงไหมเนี่ย
แต่อะไรอ่ะ
อ้าวไม่รู้จักอีกเนี่ยทรงวะเนี่ย แสกหนีควาย
คนบ้านไหนอ่ะเรียกอย่างนั้นอ่ะ
คิดถึงพี่ไหมเนี่ย
คิดถึงไหมคะ
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึง มาหอมหน่อยลมพัดพึ่งต่อย เราไปคุยกันนอกชานเนอะ พาราก็2 เม็ดนี่
ท่านพี่ชั้นบนไม่ถนัดชั้นล่างก็ได้ไหมคะ
หนังกลับไปแล้วมั้งเนี่ย หมดเขาหูเลี้ยงไว้ตายหาหมด
ชั้นล่างก็ได้ไหมคะท่านพี่
ตีกะ ให้กูนั่งคุยแชร์เลยดูมึงดูที่เปียกๆเหงื่อเรื่อยๆมันจะเป็นเนี่ยมันจะรุ่นกูใน30จะ40แล้ว
ไม่เป็นไรไหมคะ
รุ่น10 กว่าก็พอตีได้ รุ่นนี้ตีปากเปิดเบี้ยวจริงนะ เนี่ยไม่เหมาะนะนั่งใกล้ๆนี่
ทำไมขยับให้เข้าที่
ถ้าจะไปใกล้ๆนม มันสามเพื่ออยู่บ้านดูเมียก็ไม่ได้
เวรกรรมมีจริงนะเว้ย
ทำไม
มึงนั่งดูนมมันเดี๋ยวมึงก็จะเจออะไร
ดูเมียไม่ได้ต้องมาใส่ดูพวกเนี้ย ดูเมียเมียเก็บ200พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ เจ้าใช่ไหม ไม่เคยให้โอ๊ย
ไม่ทันตีเลย
ตีกะไม่ให้ผุดให้เกิดเลยปะเนี่ย เงือดสูงอย่างเงือด
นะครับ ก็มีรักกับพาราวดีทำนะครับกับการแสดงในท้องเรื่องคนสองเมีย
กลางใจ
ที่มีลูกแท้ๆ เจ้าทำไม่แน่ เจ้าทำไม่ถูก ที่มีลูกแท้ๆ เจ้าทำไม่แน่ เจ้าทำไม่ถูก ที่มีลูกแท้ๆ เจ้าทำไม่แน่ เจ้าทำไม่ถูก ที่มีลูกแท้ๆ
สิ่งที่อยากได้ คือชีวิตพวกมึง
ทรัพย์สินสลิงคารมีต้องมากมาย ทำไมไม่ต้องการ
กูไม่ต้องการ
เจ้ามาจากไหน ยายแปลกหน้า ให้รีบตอบมาได้ไหม จงชี้แจง ให้แจ้งเข้าใจ ว่าเจ้าสาวน่ะหน้าตาเป็นเช่นไร นิสัยใจคอยังไม่เคยทำความรู้จักกันเลย วันนี้ที่มาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ ก็จะทูลขอเสด็จพ่อเดินทางไปที่เมืองทัศนี ไปดูตัวพระคู่หมั้นนิชานันท์นะพะยะค่ะ
กระบาด
จตุรพิธ ที่คำพร ถวายบวรพราวเพลิด ศักดิ์ศรีกระจ่าง ดังประเสริฐ อารามรำเริดสดใส สมรสสมรัก ตามสิริคงจะเรืองสีวิไร ไป